สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีพฤษภนะคะ มาแอบส่องแฟนเก่ากันว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรอัปเดตหรือไม่นะคะ การทำนายเนาะอาจจะได้รู้ไปเลยว่าชีวิตเขามีความสุขหรือว่าทุกข์ยังไง อาจจะเป็นสิ่งที่เพื่อนเพื่อนพอใจหรือไม่พอใจก็ได้นะคะ มาดูกันเลยว่าตอนนี้ชีวิตของเขานะเป็นยังไงบ้าง พลังงานของเขาเป็นยังไง หนึ่งถ้วย ชีวิตของเขาตอนนี้เขาอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่หรือว่าได้มีโอกาสสานสัมพันธ์อะไรใหม่กับใคร ไปบ้างแล้วนะคะ แต่มันยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเนาะยังไม่ได้สานสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะหนึ่งถ้วยขึ้นมา เขามีโอกาสได้เจอความรักใหม่ๆแล้วนะ ชีวิตของเขาตอนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับงานนะ รอคอยอะไรอย่างยาวนาน เจ็ดถ้วย ชีวิตของเขาค่อนข้างยุ่งเหยิงนะคะ อาจจะมีงานทำเยอะหรือว่าตอนนี้นะอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เขาเลือกเนี่ยหลายคนก็ได้ The Magician ยังไม่ได้จริงจังนะคะ ดูแล้ว The Magician ชีวิตของเขายังไม่ได้จริงจังอะไรกับใครนะคะ ยังเหมือนแค่เล่นสนุกนะ The Sun The Sun มาสมทบนะ ชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะ ด้านความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ทุกข์อะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขก็ได้ นะ เขาค่อนข้างที่จะมี FC เยอะ The Chariot ความเจ้าชู้ มีความเจ้าชู้นะคะ The Sun The Magician ความเจ้าชู้ มีใครเข้ามาหาเขาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใคร ยังไม่ได้ชอบใครจริงๆจังๆนะคะ แล้วก็ชีวิตเขาช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางบ่อยด้วยนะ มีการเดินทางบ่อยนะคะ สี่ดาบ ตอนนี้เหมือนเขาเหนื่อยจริงๆนะ อาจจะเหนื่อยจากงานหรือว่าเหนื่อยจากอะไรอยู่ก็ได้นะคะ ขึ้นของ7เหรียญ4ดาบอยากจะพักนะคะ อยากจะมีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง หรือว่าพักเบรกความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้ให้ใครเข้ามาเป็นตัวจริง พระราชินีถือดาบ เขาตั้งดาบไว้แล้ว เขาตั้งธงไว้แล้วนะคะ ยังไม่ได้อยากมีใครในตอนนี้ เขายังไม่ได้อยากมีใครในตอนนี้ ปากเขาก็อาจจะบอกว่ายังไม่อยากมีใคร แต่ใจลึกๆเขาค่อนข้างเหงาอยู่นะ ค่อนข้างเหงา judgment แต่ยังไงก็ตามเนาะ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ เป็นสิ่งที่การกระทำของเขาเองนะคะ ที่เขาจะต้องอยู่แบบ ตัวคนเดียวแบบนี้ไปก่อนนะ มีคนเข้ามาแต่ก็อาจจะเดินจากไป หรือเขายังไม่ได้จริงจังกับใคร เนาะ ทีนี้เรามาดูที่พลังงาน ความสัมพันธ์ความจริงจังว่าเขามีคนใหม่คบไปถึงขั้นไหนแล้วหรือยังนะคะ แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่พลังงานหลักนั้น ก็น่าจะยังไม่จริงจังกับใครเท่าไหร่ The Fool โอเคเลย The Fool ไม่จริงจัง มีสถานะความไม่จริงจัง ยังมีความเจ้าชู้ ยังคุยไปเรื่อยนะคะ ยังเดินทางไปเรื่อย ยังไม่ได้หยุดที่ใคร ยังไม่ได้หยุดที่ใครนะคะ ห้าไม้เท้า ความสัมพันธ์ต่างๆของเขาที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะมีคู่แข่งด้วย หรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ท้าทายสำหรับเขานะคะ อัศวินถือถ้วย มีคนมามอบความรู้สึกดีให้เขาเหมือนกันนะคะ เขาก็เริ่มที่จะอยากจะเปิดแล้วนะ แต่ว่ายังเปิดไม่สุดนะคะ เขายังมีความระมัดระวังตัว แล้วก็เหมือนหวงความเป็นอิสระ เขาชอบให้คนมารักเขามากๆนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างขาดความอบอุ่น แปดดาบ เขายังไม่เปิดใจเต็มที่นะ ดูแล้วแปดดาบ เพราะว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ตกผลึกหรือว่ายังผูกมัดเขาอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักครั้งเก่า หรือว่า ชีวิตในช่วงวัยเด็กของเขาก็ได้นะคะ ที่มีประสบการณ์กับความรักไม่ดีก็เลยไม่กล้าที่จะ เปิดใจเท่าไหร่นะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจนะ พระราชาถือถ้วยเห็นไหมคะ มีคนนะมายื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขามากมาย แต่เขายังไม่ได้อยากรับไว้ตอนนี้ เขายังอยากรักตัวเองนะคะ เขายังอยากรักตัวเองอยู่ The World ภายนอกคนก็ คือเขาอยากให้คนดูว่าเขาเป็นคนดูดีดูเนี้ยบดูสุภาพ ดู น่าค้นหานะคะ เขาต้องการแบบนั้นนะคะ เก้าถ้วยค่อนข้างหวานนะคะ คนคนนี้ หวานเสน่ห์ไปทั่วเลย ตั้งแต่ The Fool The Magician The Sun ละนะ หวานเสน่ห์ไปทั่วเลยนะคะ หวานเสน่ห์ให้คนมาติดกับเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ชอบตื่นเต้น เจ้าชายถือ หนึ่งถ้วยชอบความตื่นเต้น ชอบการได้เริ่มความรู้สึกใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าถลำลึกไป step ที่2 step ที่3เขาน่าจะหยุดก่อนเขาอาจจะอยากแค่คุยๆให้เกิดความตื่นเต้นในชีวิตแค่นั้นนะคะ ในช่วงนี้ของเขา นะเห็นไหมสี่ดาบยังอยากพักเบรกนะคะ พักเบรกความสัมพันธ์ ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง The Magician ต้องการความ สัมพันธ์ที่ฉาบฉวย The Magician เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนเร็วมากนะคะ เปลี่ยนปุ๊บถ้าเขารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ผูกมัดกับเขาเขาจะเริ่มเปลี่ยนเลยนะคนคนนี้ เขาจะเริ่มเปลี่ยนเลยนะ พระราชาถือเหรียญ ไม่เอาเปลี่ยนเลยนะคะตอนนี้ยัง อยากที่จะอยู่กับตัวเองอยากจะอยู่คนเดียวนะ อยากจะอยู่คนเดียว The Emperor ค่อนข้างเป็นคนที่มุ่งมั่นนะ มุ่งมั่นชัดเจน The Hierophant ชอบที่จะให้คนอื่นนะมองว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนโสดที่ดูดีเป็นคนโสดที่ น่าเข้าถึงนะคะคนอาจจะมองเขาภายนอกเขาดูไม่เจ้าชู้แต่จริงๆแล้วคนคนนี้ค่อนข้างเจ้าชู้มากๆเลย นะ ค่อนข้างเจ้าชู้มากๆเลยนะคะ The Star ความอยากโสด The Star เป็นไพ่ของความโสดอีกใบหนึ่งนะ โสดแบบมีความสุขกับตัวเองด้วย โสดแบบมีความสุขกับตัวเองเขาค่อนข้างมีความสุขกับตัวเองนะคะ สองไม้เท้าถามว่าเขาค้นหาคนที่จะมาเป็นคู่คิดเขาไหม ก็มีแต่ว่าถ้าไม่ใช่ทัศนคติหรือความคิดเดียวกับเขาเขาไม่เอานะคนคนนี้เขาจะเริ่มใช้เหตุผลนะคะ หนึ่งไม้เท้าสองไม้เท้าต้องเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนมีไฟเป็นคนมีทัศนคติที่ไปกับเขาได้ถ้ามางงแงงงแงงเขาไม่เอาเลยนะ ไม่เอาเลยนะคะ The Moon The Moon การที่จะคบกับใคร เขาจะดูดีๆมากๆเพราะว่าเขาจะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่ แคร์ในรูปลักษณ์ แล้วก็ภาพพจน์เพราะฉะนั้นการที่เขาจะคบใครจะต้องไม่มีคำครหานินทานะคะใดๆทั้งสิ้นเลย เนาะ ไม่มีคำครหานินทาใดๆทั้งสิ้น สำหรับคนคนนี้นะคะ The Death The Death The Death คือความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว เขาก็จะไม่หวนกลับ นะคะความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วคนคนนี้ก็ไม่หวนกลับนะคะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภเพราะฉะนั้นแฟนเก่าของคุณนะคะตอนนี้ค่อนข้างที่จะลันลากับการมีความสัมพันธ์หลายๆคนมีความตื่นเต้นในชีวิตนะคะค่อนข้างที่จะหว่านเสน่ห์ไปทั่วเลยเนาะ ยังไงก็ตามการทำนายในวันนี้นะก็เป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ หรือเรื่องอื่นๆก็ทักสายมาได้ที่เพจ nymph magician มนต์นางไม้หรือว่า LINE แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง nymph magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันสายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ